สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทดสอบสีของน้องอ้นค่ะ แล้วก็มาอัปเดตพัฒนาการของน้องเขาด้วย
เรามาถ่ายตอนหกโมงเย็นนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกจ้า ช่วงหกโมงเย็น นี่ เป็นไงบ้าง หกโมงเย็นแล้ว สีก็ยังสวยอยู่นะคะ นี่ ว้าวว้าวว้าวพระอาทิตย์ตกไปแล้วนะคะ แสง แต่ว่าแสงก็ยังอยู่นะ ตกลับฟ้าไปแล้วนะ ตอนเนี้ย มีแสงนิดๆหน่อยๆ เป็นไงบ้างคะ ขนาดแสงเล็กน้อย อ้นสวยเนาะ ถ่ายยังไงก็สวย โอ้ผมหล่อครับ ผมหล่อครับ นี่ดูด้านข้างนะคะ นี่หน้าตรงอ่ะทำไมไม่ร้องล่ะ ตอนอยู่ในบ่อทำไมร้องให้แม่อุ้มจัง ด้านหลังของน้องเขานะคะ สีสวยหรือเปล่า ว้าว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  โอเค บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับทุกคน